สวัสดีครับเต้ครับ สวัสดีครับเต้ครับวันนี้สวัสดีครับ Facebook ปอเต้นะครับ วันนี้ครับเราจะมาขอ ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ ผมเองผมก็ดีใจเหมือนกันนะครับ ว่า เอ๊ะ ผมเองอยากไปเช็คเอ้ยที่มาว่า มี ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่กดติดตามช่องผมเองครับที่ช่องว่า Facebook โปเต้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยครับ มีคนกดติดตามสิบครั้ง โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า ผมขอบคุณทุกท่านด้วยครับกราบเลย ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ยินดี ช่องทุกตัวนี้ครับ สร้างมาเพื่ออยากอยากแต่งเพลงตัวเองด้วยนะครับ ตัวเนี่ยคือเด็กอนาดีเนี่ยในช่องตัวนี้ ไม่ไม่น่าเชื่อว่ามีคนกดติดตามในผู้เองเนี่ยมีคนคลิกเยอะเหมือนกันนะครับ คือมีสิบครั้งเต็มๆ คือคือคนคือกดติดตามในช่อง ยูทูบผมเองด้วยครับที่พูดว่า Facebook โปเต้นั่นแหละครับ มีคนกด มีกดติดตามเนี่ยไม่ใช่คือไม่ใช่คือกดติดตามช่องยูทูบผมเองแหละคือ Facebook โปเต้นะครับมีคนคลิกกดติดตามไปเนี่ย สิบครั้ง ขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆใน YouTube แล้วก็ ใน YouTube ด้วยนะครับใน Facebook เป็นฟอร์มใน Facebook ด้วยนะครับขอบคุณท่านด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆไม่น่าเชื่อว่า เพจเพจเองเนี่ยทำเพลงแบบเนี้ยออกลงไปเนี่ย มันคือตัวเองเนี่ยเออไม่ไม่น่าเชื่อว่ามีมีเขา เขามีแบบสนใจเพลงของเองเนี่ย แต่นายเองเนี่ยพอเองเนี่ยไม่ต้องการทำรายได้จากใน YouTube เท่าไหร่นะครับ อยากทำเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขกัน เพลิดเพลินมีความสุข ฟังมีมีความสุข ใช่ไหมแต่อยากไม่อยากทำได้ได้จากใน YouTube เท่าไหร่แล้วไอ้เออทำมุ่งเน้นอยากให้คนเนี่ยมีความสุขกันเวลาคุณเองเนี่ยทำงานเมื่อยๆมาเนี่ย คลายเครียดเอาไม่ง่ายเวลาคุณอยากไปทำงานอะไรก็ได้ ทำงานมาก็เหนื่อยเหนื่อย มาจากจากทำงานกลับมาบ้าน ถ้าใครเบื่อเครียดทำงานฮะง่ายๆฮะลอง search ในพี่ search ของช่องผมก็ได้ฮะเรียกว่า Facebook โปเต้ฮะจะขึ้นแน่ๆฮะ ก็ฟังเพลงผมก็ได้ก็คลายเครียดได้ด้วยนะครับ ใครทำงานหนักงานเบาหนักแบบไหน ผมเองเนี่ยคนที่ผลิตเพลงเนี่ย หายเมื่อยปิดทิ้งเลย บางทีจะมีคนน้อยบ้าง บางทีมีคนน้อยบ้างมันก็มันก็ต้องมันก็มันก็มันก็เป็นแบบนี้แหละใน YouTube เนี่ย คือมือถ้ามือมาใหม่ๆทำซ่องเนี่ยไปแบบเนี้ยทำไปเรื่อยๆการทำคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆอันนี้เขาพี่ๆสอนเองเลยว่าการทำซ่องให้ให้ซ่องแบบมีสำเร็จได้เนี่ยหนึ่ง ในร่างเพศเพียรพยายามทุกท่ายทำทั้งทุกรีวิวสินค้าเนี่ย นั่นคือจุดสำคัญต้องแบบโดดโดดเด่นทั้งทั่วทั่วไปเขามี ถ้าเอาเองพูดเองพูดถึงว่ารีวิวของเนี่ย เราหาแปลกๆเวกแนวแตกต่างเขา มันจะแตกต่างกับขั้วเลยคือคนใช้คือมันแตกต่างกันแล้ว แต่เนี่ยไม่เอารีวิวแล้วผมจะเอามาแบบในเอามาทำ ทุกๆเนี่ยเป็นทำเป็นเพลงตัวเองด้วยเนาะ ไม่ไม่น่าเชื่อว่ามีคนสนใจมากเยอะเหมือนกันนะมีคนกดติดตามสิบครั้งเต็มๆคุณนะครับโอ้โหขอบคุณทุกท่านเลย ว่าเองจะหาเพลงดีๆมาให้คนฟังนะครับ เขาอยากจะบอกนิดนึงนะว่าจะมีเพลงมาให้คนฟังแน่ๆฮะ เพลงนี้เลยใครรู้จักดีพี่นาคพระโขนง ติดตามฟังได้เลยนะครับผมติดตามได้ได้ฟังแน่ๆเขาอยากจะพูดเยอะๆสปอร์ตนิดนึง ถ้าคุณอยากฟัง ในพรุ่งนี้จะลงอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ยังไม่ลงก่อนเราจะเอาคลิปยาวๆตัวนี้ลงก่อนนะ นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังบทเพลงที่ผม ทำบทเพลงมาเองเนี่ยเป็นคอนเทนต์มาเรื่อยๆก็ยังทำทุกวันฮะทำแบบสม่ำเสมอตลอด ทำทุกวันเอาคลิปทุกวัน มีคนน้อยบ้าง น้อยบ้างสองวิวบ้างสามวิวบ้างก็จะ ไม่ไม่บางทีก็ท้อเหมือนกันนะบางทีบางทีก็ท้อเหมือนกันก็ เออการทำแบบนี้มันจะมีมันมันจะมีมั่ง คนที่เขาสำเร็จได้จากใน YouTube เนี่ยยังมีเก๋ไก๋สไลเดอร์เอ่ยเก๋ไก๋สไลเดอร์พี่พี่ดิกาฟิล์ม มีช่องดังๆก็มีอะไรมีมีมีหลายๆคนนั่นคือเก๋ไก๋สไลเดอร์ สองพี่พี่ดิกาฟิล์มสามมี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 คนคนนี้เลย S P S P D S P D ใครๆรู้จักอยู่แล้วใช่ไหม เขาทำทำไมเขาดังได้ขนาดนั้น เขาการทำทำที่วีโอเนี่ยในช่อง เขาต้องมีมีดในครับ เราเขาจะมีมีดในการทำช่องไปเรื่อยปรับปรุงช่องตัวเองมากขึ้นปรับปรุงคอนเทนต์ คือจะปรับปรุงคอนเทนต์ดีๆไปออกมาให้คนดูกันนะครับ ผมก็เหมือนกันตัวเองทำเพลงเนี่ย การตัวเองเนี่ยลงทุกวันบางที ช่องตัวเองเนี่ยทำเพลงเนี่ยเรายังไม่ เราลงเนี่ยเองแค่แค่แค่ลงไปแค่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น ก็ถ้าวันไหนวันไหนผมหยุดพักก่อนแล้วค่อยลงที่หลัง บางทีก็หยุดมั่งพักก่อนพักก่อนนะเดี๋ยวการเอาลงคลิปทีทีทีอ่ะมันมีอยู่แล้วฮะ คือทำให้ เอ ไอ ในจาก YouTube เนี่ย ไอ คือสิ่งไหนนะไม่ง่าย เวลามันจะ คนคนที่ฟังเนี่ยเข้าถึงง่ายๆนะครับ ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้เกิดติดตามผมในใน YouTube ผมเองเนี่ย สิบคนนะครับ ไม่ไม่ไม่ให้คนกดกดไลค์นะครับคือคนที่กดกดกดคือง่ายคือกดติดตามมาอะไรง่ายมีคนคลิกไปสิบครั้งเต็มๆครับ ขอบคุณจริงๆกับทุกคน โอเคพอเองผมมีเป้าหมายให้ยอดวิวตัวเองอะอยากถึงเป้าหมายว่า เจ็ดล้านวิวทำได้ไหม ผมเองเป้าหมายถึงสุดเกียร์เจ็ดร้อยวิวคนก็จะ เยอะๆด้วยนะครับกดใจเยอะๆด้วย ถ้ายอดวิวเยอะแบบไหนตัวเองเองเองเนี่ยเราจะทำเพลงดีๆออกมาให้นะครับ เราจะหาเพลงดีๆเพลงแปลกแหวกแนวจะลงแน่ๆใน YouTube ผมเอง เพลงนี้ไม่เคยมาเอามาเอามาจากใครด้วยไม่ใช่เอามาคุณที่ก็เอาเอามา ไม่ไม่ไม่เอาคุณที่อื่นไปก๊อปกันทำในช่องทุบไม่เอานะครับไม่เอาเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาแค่คนที่เราเองนะครับเป็นในเพลงเนาะของนี้ขออนุญาตลาก่อนทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับมีไม่ไม่ได้เชื่อว่า มีคนกดติดตามเยอะเหมือนกันนะครับในช่องทุบเออเองเนี่ยชื่อว่า Facebook โปเต้ครับผม วันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ